รับจำนำให้เราเดี๋ยวท่านพบนะเดี๋ยวท่านเห็นชัด
แล้วมันยังไงเรื่องมันถึงไหนยังไงเนี่ย
นะครับ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่เรา
ไม่เป็นไรของพี่ไม่ต้องห่วงเย็น
ตอนที่เคารพทุกท่านนะครับ ท่านจะไปทานอาหารก่อนก็ได้นะไปทานอาหาร
ครับวันนี้เกษตรกรที่มารวมตัวกันเนี่ยนะครับเนื่องจากกรณีโครงการรับจำนำข้าว จากภาครัฐเนี่ยกำหนดไว้เดือนตุลาแต่แล้วทางสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยได้ทำหนังสือขอกับหน่วยงานราชการและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้เลื่อนโครงการรับจำนำเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปสุดท้ายแล้วคณะกรรมการระดับชาติเนี่ยมีมติลงมาว่าให้เกษตรกรลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเนี่ยเปิดโครงการรับจำนำวันที่หนึ่งสิงหาฉะนั้นแล้ว วันนี้ที่มาเนี่ยเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จึงหาทางออกที่ดีที่สุดก็หมายความว่าทางออกครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการลดความชื้นหรือหายุ้งฉางเก็บไว้เพื่อเข้าโครงการรับจำนำวันที่หนึ่งสิงหานะครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเกษตรกรทั้งหมดมาหกอำเภอ นะครับหกอำเภอก็ เกษตรกรทั้งหมดไม่น่าจะเกินนะครับไม่น่าจะเกิน สี่พัน คนแต่ที่มองเห็นณวันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าแล้วครับเพราะเวลาเราเปิดทำการตรงนี้ก็คือเที่ยงตรงนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากหลายๆภาคส่วนที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยดำเนินการต่อไปและนะครับการที่เกษตรกรมาครั้งนี้คาดหวังอย่างยิ่งว่าภาครัฐจะช่วยสนับสนุนและแก้ไขปัญหากับความเดือดร้อนของเกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในจังหวัดสิงห์บุรีครับผม
ครับผมในตัวแทนของอำเภอบางระจันครับ กำนันสุรัตน์โพดีครับคือที่เรารวมตัวชาวบ้านมาวันนี้ก็คือต้องการให้รัฐภาครัฐนะครับมีการรับจำนำข้าวครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการรับจำนำข้าวชาวนาจะเสียเปรียบอย่างมากเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายจำรัดโกมลประธานสภาเขตอำเภอเมืองสิงห์บุรีเหตุที่มาประชุมกันในวันนี้เนื่องจากเขตอำเภอเมืองเป็นเขตรับน้ำนะครับ ซึ่งทางการต้องการระบายน้ำเป็นที่พักน้ำเนี่ยและเร่งให้ชาวนาปลูกข้าวให้เร็วขึ้นในเมื่อชาวนาปลูกข้าวเร็วขึ้นการเก็บเกี่ยวจึงเร็วขึ้นเมื่อเร็วขึ้นระยะเวลาการรับจำนำจะเริ่มหนึ่งสิงหา ซึ่งเราต้องเกี่ยวก่อน เพราะฉะนั้นเราจึงมากันเรื่องนี้เพื่อมาขอความช่วยเหลือครับขอบคุณครับ
มาขอมติใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ก็ขอรับทราบว่า ท่านชื่ออะไรครับ
ผมชื่อประภัสผลเกิดครับเป็นเกษตรกรของตำบลหนองกระทุ่มครับ มาจากหมู่ห้าบ้านหุมละ
วันนี้ต้องการอะไรครับที่มา
วันนี้ที่มาก็อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกรนะครับเพราะตอนนี้ข้าวเราเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วอยากให้ท่านเร่งโครงการรับจำนำข้าวเลื่อนมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ
การจำนำข้าวนี่เราได้ราคายังไง
ก็ เราขายข้าวสดก็อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ต้นๆครับ แต่ถ้าเราขายได้ราคาสดตอนนี้อยู่ที่ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
พอใจไหม
ก็ถ้าระดับนั้นน่ะพูดง่ายว่าเกษตรกรเราจะอยู่ไม่ได้เพราะตอนนี้ต้นทุนเราสูงทั้งปุ๋ยทั้งราคาน้ำมันก็สูงด้วยแล้วค่าแรงตอนนี้ก็ สำหรับภาคเกษตรนี่ค่าแรงวันละสามร้อยแล้ว เพราะจากนั้นถ้าต่ำมานั้นก็จะไม่มีคนรับจ้างทำ
ครับในส่วนของพี่อยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอค่ายบางอาจารย์ครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับ ณวันนี้นะครับขอสรุปได้ว่าเกษตรกรเนี่ยที่เก็บเกี่ยวเดือนกรกฎาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการรับจำนำได้เพราะ เพราะรัฐเนี่ยกำหนดวันที่หนึ่งสิงหาฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เกษตรกรที่มาเนี่ยเพื่อหาทางออกร่วมกัน ว่าจะทำอย่างไรกับกับ คณะกรรมการกคช ซึ่งวันนี้คณะกรรมการข้าวแห่งชาติคืออุบลศักดิ์บุญลุงงาม ได้มาอธิบายความด้วยวันนี้นะครับก็เป็นเป็นหวังอย่างยิ่งว่าเกษตรกรวันนี้จะได้รับคำตอบที่ดีที่สุดครับผม
อันนี้เกือบหมดเลย นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ณรงค์อ่อนสะอาดครับ ผมในนามตัวแทนสภาเกษตรกรจังหวัดสิงห์บุรี ได้นัดพบเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ โรงสีเปลี่ยนทัพสมบูรณ์นะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจในโครงการรับจำนำข้าวให้ทราบถึงปัญหา
ครับเรียนท่านนายอำเภอบางระจัน พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านนะครับ ผม รองผู้ว่าการจังหวัดสิงห์บุรีนะครับณรงค์อ่อนสะอาดวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านมาพบกับพี่น้องเกษตรกร ชาวจังหวัดสิงห์บุรี